สวัสดีครับผมนายศิวรมณ์ นุชนนทรีนะครับ อยู่ชั้นป .6/9 วันนี้ผมจะมาจงสร้างตารางค่าความเป็นจริงนะครับ นี่คือข้อแรกคือ P ถ้า P แล้ว วงเล็บ Q V ไม่เอา R วงเล็บนะครับ
อืม
P ก็จริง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  ไม่จริงเท็จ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 ก็คือไม่จริงอะไรนะ Q ก็จริงจริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จโอเคแล้วก็ R ก็ได้มาจาก root ก็ได้จริงเท็จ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  อันนี้ไม่เอา R ก็ R ก็ไปดูตรงนี้พอจริง ถ้าก็จริงใช่ไหมแต่ถ้าไม่เอาจริงก็เป็น ไม่จริงเท็จ <coughs> ก็จริงครับ อันนี้เท็จก็ไม่ใช่จริง อันนี้ก็เท็จจริงเท็จ จริงเท็จจริงโอเค นั้นเรามาดูตรงวงเล็บเอาวงเล็บมาตรงนี้
จะเริ่มทำจากวงเล็บกันก่อนนะฮะ
ครับ
นะครับผม
วงเล็บก่อน แล้วก็จะได้เป็นดูจาก Q กับตรงนี้นะครับนี่คือตรงนี้โอเค
เราจะโฟกัสกันแค่กันที่2ตัวนี้นะฮะ2ตัวนี้
เช็ดต่อตรงนี้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นตรง จาก Q จากจริง
จริงหรือ
จริงหรือเท็จโอเคขอบคุณมากครับจริงหรือเท็จก็ได้
จริงหรือเท็จจริงหรือเท็จ
จริงเท็จก็ได้จริงจริงหรือจริงก็ได้จริงเท็จหรือเท็จก็ได้เท็จ
จริงหรือ
เท็จหรือจริงก็ได้จริง
เท็จ
จริงหรือเท็จก็ได้จริง ถูกไหมโอเคจริงหรือจริงจริงหรือจริงจริงหรือจริงก็ได้จริงเท็จหรือเท็จก็ได้เท็จ สุดท้ายครับเท็จหรือจริงก็ได้จริงโอเคเราก็เอาเนี้ยทุกอย่างมารวมกันตรงนี้ เราเอาตรงนี้ เราก็ดูตรงนี้
เรา ยกก้อนนี้มา
เรายก
ใส่ตรงนี้เลยนะ
มาใส่ตรงนี้โอเคเราก็ดูตรงนี้กับตรงนี้สองอันตรงนี้
แล้วตอนนี้เราจะโฟกัสกันที่2ตัวนี้
สองตรงนี้นะครับโอเค โอเคเรามาเริ่มกันเลย จะ ถ้าจริงแล้วจริง
ถ้าจริงแล้วจริง
ถ้าจริงแล้วจริงก็เป็น
จริง
จริงถ้าจริงแล้วจริงก็เป็นจริงถ้าจริงแล้วเท็จ ก็เป็น
เท็จ
เท็จถ้าจริงแล้วจริงก็เป็นจริง เท็จก็เท็จถ้าเท็จแล้วจริงเป็นจริงถ้าเท็จแล้วจริงเป็นจริงถ้าเท็จแล้วจริงก็เป็นจริงถ้าเท็จแล้วจริงก็เป็นจริง นี่คือข้อแรกนะครับมาดูข้อที่สอง
ครับผม เดี๋ยวเริ่มใหม่
ไป
สวัสดีครับผมเด็กชายปกรณ์ เนเซนนะครับผมชั้นม .6/9 ตอนก็จะมาทำต่อจากข้อที่แล้วกันเลยนะมา
สลับ
ตัว P ตอนนี้เราจะดูนี่นะ เราข้ามไปเลยดีกว่านะรู้จากข้อหนึ่งแล้วนะ
เออ
Q เหล็ก อันนี้ตัว
อ๋ออันนี้หรือครับหรือ
หรืออ่ะ Q หรือ R นะครับผมอ่ะ เราจะโฟกัสกันที่ตัวสองตัวนี้นะตัวสองตัวนี้
อ่า
สองตัวนี้นะ
ดูนะครับ
มา จริง หรือจริงเป็นจริงจริงหรือเท็จเป็นจริงเท็จหรือจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ จริงหรือจริงเป็นจริงจริงหรือเท็จเป็นจริง เท็จหรือจริงเป็นจริงเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะครับผม อ่ะ แล้วมาต่อนะฮะข้อสุดท้ายนี้ ก้อนนี้เลยนะฮะว่า เราจะโฟกัสกันที่สองตัวนี้นะดูนะดูนะ อ่ะครับผม ก็ต่อเมื่อ นะครับ เท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จนะเท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จเท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริง จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงจริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงจริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงและจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จนะครับผม
พูดอีกทีพูดอีกที
เตรียมไปต่อข้อ3ได้เลยนะ
โอเค อ่ะ ต่อมาจากข้อ2นะครับนี่ข้อสุดท้ายแล้วข้อ3อันนี้เราก็รู้กันหมดแล้วอันนี้ไม่เอา R ก็รู้กันหมดแล้วนะครับเรามาดูตรงนี้กันเราเอาจากวงเล็บแล้วก็เราก็ดูตรง Q กับ ไม่เอา R นะครับโอเค จริงหรือจริงหรือจริงหรือเท็จก็เป็นจริงจริงหรือจริงก็เป็นจริงจริงเท็จก็เท็จหรือเท็จก็เป็นเท็จ เท็จหรือจริงเป็นจริง จริงหรือเท็จเป็นเท็จจริงจริงหรือจริงเป็นจริงเท็จหรือเท็จก็เป็นเท็จนะครับเท็จหรือจริงก็เป็นจริง พอเราอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มา แล้วก็มาเอารวมกันเอามารวมกันอยู่ตรงนี้เราก็จะได้ เราก็ดูตรงเราก็ดูตรงนี้กับตรงนี้
ไม่ตัวนี้เราจะดูกันตรงนี้
ตรงนี้เอาตรงนี้
ตัวนี้นะตัวนี้
ขอโทษครับขอโทษนะครับตรงนี้ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนะสองตัวสองตัว
ตรงนี้ ผมขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับ
มาครับผม
ขอโทษทุกคนดูนะครับโอเคนั้น เราก็จะได้จริง
จริงแล้ว
จริงจริงและจริงจริงและจริงเป็นจริงจริงจริงและจริงเป็นจริงจริงและ
เท็จเป็นเท็จ
จริงและจริงและเท็จเป็นเท็จ
เท็จ
จริงและจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท็จหรือ
เท็จ เท็จและจริงเท็จและจริงเป็นเท็จ
อะไรครับ ขอโทษนะครับเท็จหรือจริงเป็นเท็จ เท็จหรือจริงเป็นเท็จเท็จหรือจริงเป็นเท็จแล้วก็เท็จหรือจริงก็เป็นเท็จโอเคสำหรับนี้ผมศิวรมและนายประกรณ์
ปกรณ์เนเซนครับผม
เนี่ยเสร็จแล้วครับผม ขอจบ present เท่านี้นะครับขอบคุณครับ